เสียงนาฬิกาบนผนังเดินข้ามเลขเที่ยงคืน แพรวขยับตัวบิดขี้เกียจพลาง ละสายตาจากแฟ้มบันทึกเวรแล้วลุกขึ้นเดินตรวจอีกครั้งห้องรวมผู้ป่วยยังคงสงบมีเพียงเสียงหายใจที่ดังเป็นจังหวะและเสียงเครื่องช่วยหายใจของชายผู้ป่วยเตียงหมายเลข 9 ที่ดังเป็นจังหวะกลืนไปกับแสงกระพริบของหน้าจอแสดงผล เธอกวาดตามองไปรอบห้องตรวจดูเตียงแต่ละเตียงแล้วหยุดลงที่เตียงหมายเลข 9 อย่างไม่รู้ตัวสัญญาณชีพ ยังอยู่ในระดับคงที่ผู้ป่วยยังนอนนิ่งโดยไม่รู้สึกตัวเหมือนเดิมทุกอย่าง แต่คราวนี้มีบางอย่างแปลกออกไป ที่ปลายเตียงมีเงาร่างสูงชะลูดของชายคนหนึ่งยืนอยู่เขาสวมชุดผู้ป่วยของโรงพยาบาลเสื้อยาวหลวมสีซีดผิวหนังแห้งเหี่ยวดวงตาลึกโหลและยืนก้มหน้าโดยไม่ไหวติงมือสองข้างหย่อนลงข้างลำตัวแต่ปลายนิ้วค่อยๆขยับอย่างเชื่องช้าเหมือนกำลังข่มแรงกลั้นอะไรบางอย่าง แพรวเบิกตากว้างหัวใจเต้นแรงขึ้นจนรู้สึกได้เธอก้าวเข้าไปใกล้ทันทีพร้อมร้องถาม คุณเป็นคนไข้จากเตียงไหนคะหลงมาหรือเปล่า ไม่มีคำตอบ ชายคนนั้นยังยืนอยู่ที่เดิมแต่ยกมือขึ้นช้า ฮ่าฮ่า มือซีดเซียวของเขาเลื่อนขึ้นไปที่คอของผู้ป่วยซึ่งนอนอยู่บนเตียงมือทั้งสองเหมือนจะบีบคอลงไปอย่างเชื่องช้าแต่มั่นคงใบหน้าผู้ป่วยเริ่มบิดเบี้ยวเหมือนขาดอากาศ แพรวิ่งเข้าไปสุดแรง แต่ทันทีที่เธอพุ่งเข้าถึงชายคนนั้น ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ไม่มีเงา ไม่มีชายสูงวัย มีเพียงผู้ป่วยที่นอนนิ่งและยังหายใจอยู่สัญญาณชีพแสดงค่าปกติทุกอย่าง แพรวหอบหายใจเธอกวาดสายตาไปรอบห้องอีกครั้งเงียบและว่างเปล่า เธอยืนงงอยู่ชั่วครู่ก่อนจะหยิบแฟ้มออกมาเปิดดูรายชื่อผู้ป่วยในห้องรวมทีละคนตรวจดูให้แน่ใจว่าไม่มีใครออกจากเตียงโดยไม่ได้รับอนุญาต ทั้งหมดอยู่ครบไม่มีใครหายไม่มีเตียงไหนว่าง ฉันเห็นจริงๆแพรวพึมพำเธอกลับไปที่โต๊ะเวรเปิดกล้องวงจรปิดที่ตั้งไว้ในมุมห้องรวม เธอย้อนเวลาดูช่วงที่เธอเห็นชายคนนั้นยืนอยู่ หน้าจอกล้องจับภาพเตียงหมายเลข 9แสดงให้เห็นผู้ป่วยนอนนิ่งและไม่มีเงาร่างของชายสูงวัยที่ปลายเตียงเลยแม้แต่นิดเดียว แพรวนั่งนิ่งความเย็นไหลผ่านต้นคอลงไปถึงสันหลัง ขณะที่เธอกำลังจะปิดจอมอนิเตอร์เงาเลือนรางของบางสิ่งกลับเคลื่อนผ่านหน้ากล้องไปวูบ หนึ่งเหมือนแสงไฟโดนรบกวน ชั่วขณะแพรวรีบกดหยุดและย้อนดูอีกครั้งแต่ไม่มีอะไรปรากฏ ขณะนั้นเองเสียงเครื่องวัดชีพจรที่เตียงหมายเลข 9 ก็ดังปี๊ดขึ้นมาระลอกหนึ่งก่อนหยุดลง แพรวรีบลุกวิ่งกลับไปดู ผู้ป่วยยังหายใจแต่อัตราชีพจรลดต่ำผิดปกติ เธอกดเรียกแพทย์เวรทันทีขณะรอความช่วยเหลือมือของเธอสัมผัสได้ถึงความเย็นเยือกที่แผ่ขึ้นมาจากราวเหล็กของเตียงหมายเลข 9 เธอเงยหน้ามองไปยังปลายเตียงอีกครั้งว่างเปล่า แต่ในใจกลับรู้สึกเหมือนใครบางคนกำลังยืนมองเธออยู่ตรงนั้น หลังจากทีมแพทย์เข้ามาดูอาการผู้ป่วยในเตียงหมายเลข 9 และยืนยันว่าเขาแค่มีภาวะชีพจรแปรปรวน จากอาการช็อกเฉียบพลันแพรวจึงถอนหายใจโล่งงอกแม้หัวใจยังเต้นแรงจากเหตุการณ์เมื่อครู่เธอก็พยายามเก็บอารมณ์ให้เป็นปกติ อย่าคิดมากนะแพรวคืนนี้เธอเหนื่อยพี่ออนพยาบาลอาวุโสที่ขึ้นเวรดึกด้วยกันพูดเสียงเบา แพรวมองหน้าเธอแล้วลังเลพี่ออนเคยเห็นอะไรแปลกๆแถวเตียงเก้าบ้างไหม พี่ออนเงียบไปนิดหนึ่งก่อนจะตอบอย่างระวังว่า ไม่เห็นหรอกแต่ก็รู้ว่ามีคนเห็นอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่ทุกคนจะกล้าพูดออกมา แล้วเรื่องเตียงเก้าที่เขาว่ามีคนตายทุกคนที่นอน มันจริงหรือเปล่า พี่ออนเบือนหน้ามองออกไปทางประตูห้องรวมเสียงพัดลมเก่าๆบนเพดานครางเบาๆเหมือนกำลังตอกย้ำบรรยากาศอึมครึม มันก็แค่เรื่องที่เขาเล่ากันมานานก่อนฉันย้ายมาทำที่นี่อีก แต่ที่แน่ๆใครก็ตามที่นอนเตียงนั้นไม่เคยได้กลับบ้าน แพรวนิ่งไปพักหนึ่งก่อนตัดสินใจ หนูจะไปดูบันทึกผู้ป่วยย้อนหลังของเตียงเก้าในคลังแฟ้มย้อนหลังถ้ามีอะไรที่เป็นรูปธรรมมันต้องอยู่ที่นั่นแน่ๆพี่ออนไม่ได้ห้ามแค่ถอนหายใจแล้วพยักหน้าเบาๆเหมือนรู้ว่าไม่มีใครหยุดเธอได้แล้ว 2:17 น.ห้องเก็บเอกสารชั้นใต้ดินของโรงพยาบาลเย็นเฉียบ และเงียบราวกับแยกตัวจากโลกภายนอกแพรวถือไฟฉายอันเล็กเดินผ่านชั้นเก็บแฟ้มเรียงรายมองหาตู้ที่ติดป้าย ห้องรวมชั้น 5 เธอใช้เวลาราวครึ่งชั่วโมงกว่าจะเจอแฟ้มผู้ป่วยที่ระบุว่าเตียง 9 ตามปีต่างๆย้อนกลับไปจนถึงเมื่อ 6 ปีก่อนซึ่งเป็นช่วงที่เริ่มมีข่าวลือ เธอนั่งลงเปิดแฟ้มเหล่านั้นทีละเล่มด้วยความระมัดระวัง แฟ้มปีแรกผู้ป่วยชายอายุ 47 ปีเข้ามาด้วยอาการหายใจติดขัดตายด้วยภาวะหัวใจล้มเหลว ปีต่อมาหญิงชรา 78 ปีเสียชีวิตจากเส้นเลือดในสมองแตก ปีถัดไปเด็กชายวัย 10 ขวบถูกส่งเข้ามาด้วยไข้สูงไม่ทราบสาเหตุเสียชีวิตในคืนเดียวกัน เธอเริ่มขนลุกยิ่งพลิกไปก็ยิ่งแน่ใจ เตียง9มีผู้ป่วยเสียชีวิตทุกปีบางปีมากกว่าหนึ่งรายด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่ทำให้หัวใจเธอเย็นวาบก็คือแฟ้มเก่าหนึ่งเล่ม ที่ไม่มีเลขปีและปกก็ถูกฉีกขาดครึ่งหนึ่งมีเพียงชื่อผู้ป่วยเขียนด้วยลายมือหวัด ฮ่าฮ่า ชื่อนายก้องเกียรติ เรืองสุวรรณ อายุ 63 ปี เข้าพักรักษาเตียงหมายเลข 9 สาเหตุการตายไม่ระบุ หมายเหตุไม่พบข้อมูลการรักษาแฟ้มนี้ถูกรวบรวมตามคำสั่งผู้อำนวยการ ก้องเกียรติแพรวพึมพำเธอรู้สึกคุ้นชื่ออย่างประหลาดแต่ไม่แน่ใจว่าเคยได้ยินจากที่ไหนมาก่อน ทันใดนั้นเสียงก๊อกก๊อกก๊อกก็ดังขึ้นจากประตูห้องเก็บเอกสารด้านหลังแพรวหันขวับไปมอง ไม่มีใครอยู่ที่นั่น เธอคว้าแฟ้มเก่าแน่นรีบเดินออกจากห้องเก็บเอกสารด้วยหัวใจที่เต้นระรัว เมื่อขึ้นมาถึงชั้น 5เธอก็พบว่าเตียงหมายเลข 9ถูกล้อมด้วยม่านสีฟ้าทึบพยาบาลอีกคนกำลังจับชีพจรผู้ป่วยอยู่ด้วยท่าทางลนลาน ชีพจรหยุดไปพักหนึ่งแล้วกลับมาเอง เหมือนหัวใจเขาถูกบีบจากข้างใน แพรวยืนตัวแข็งเธอรู้ทันทีว่าชายแก่ในชุดผู้ป่วยที่เธอเห็นเมื่อคืน อาจจะไม่ใช่แค่ภาพหลอน และชื่อก้องเกียรติที่อยู่ในแฟ้มเก่าอาจเป็นจุดเริ่มต้นของทุกอย่าง เช้าวันถัดมาแพรวลางานกระดึกด้วยข้ออ้างว่าเธอยังรู้สึกไม่ดีจากความเครียดของคืนก่อนแต่ความจริงแล้ว เธอมีแผนสำคัญสืบหาตัวตนของก้องเกียรติ เรืองสุวรรณ เริ่มต้นจากห้องทะเบียนผู้ป่วยกลาง เธอนำแฟ้มเก่าที่เจอเมื่อคืนมายื่นให้เจ้าหน้าที่ คนไข้คนนี้มีประวัติแปลกไม่มีข้อมูลในระบบใหม่เลย แพรวกล่าวขณะเจ้าหน้าที่หญิงวัยกลางคนรับแฟ้มไป อีกฝ่ายเงียบไปพักหนึ่งก่อนตอบ ก้องเกียรติจำได้ว่าเคยได้ยินชื่ออยู่บ้างนะเป็นอดีตผู้ป่วยจิตเวชที่ถูกส่งมารักษาที่นี่เมื่อหลายปีก่อน จิตเวชแพรวทวนเสียงเบา ใช่แต่ข้อมูลละเอียดคงต้องค้นที่คลังเวชระเบียนเก่า ซึ่งตอนนี้ย้ายไปเก็บไว้ในอาคารหลังเก่าชั้น 6ฝั่งตึกจิตเวชเดิม เจ้าหน้าที่พูดพลางถอนหายใจ ตั้งแต่รื้ออาคารจิตเวชเพื่อสร้างอาคารใหม่เอกสารพวกนั้นก็ไม่มีใครไปแตะอีกเลย เวลา 16:50 น.แพรวมายืนอยู่หน้าประตูทางขึ้นตึกเก่า หลังโรงพยาบาลตึกนี้ถูกปิดใช้มานานกว่า 5 ปีแล้ว และกำลังรอรื้อถอนแต่ยังมีของบางอย่างที่ไม่ถูกเคลื่อนย้าย เธอใช้กุญแจที่ขอยืมมาจากเจ้าหน้าที่เปิดประตูเหล็กสนิมขึ้นไปยังชั้น6บันไดแค่ฝุ่นหนาเสียงรองเท้ากระทบพื้นซีเมนต์ราวกับก้องสะท้อนในอากาศอับทึบ เมื่อไปถึงชั้นบนสุดเธอพบห้องเก็บของหลังประตูไม้ที่บานพับสึกหรอมันเปิดออกพร้อมเสียงเอียด ที่ดังเกินจะไม่ขนลุก ในนั้นมีกล่องเอกสารเรียงเป็นแถวยาวทั้งหมดติดป้ายแผนกจิตเวชแพรวก้มลงหาแฟ้มที่มีชื่อก้องเกียรติ ใช้เวลาเกือบ30 นาทีจนในที่สุดเธอก็เจอแฟ้มหนึ่ง ซึ่งมีกระดาษเหลืองกรอบแนบไว้ด้านใน ชื่อนายก้องเกียรติ เรืองสุวรรณ อาชีพ อดีตเจ้าหน้าที่ฝ่ายธุรการโรงพยาบาล เข้ารักษาด้วยอาการหลงผิดหวาดระแวงขั้นรุนแรงเชื่อว่าผู้ป่วยในเตียงหมายเลข 9 กำลังจะถูกฆ่า หมายเหตุเพิ่มเติม มีพฤติกรรมพยายามลอบเข้าเตียง9ซ้ำๆหลายครั้งเพื่อช่วยผู้ป่วยให้รอดจากบางสิ่ง เหตุการณ์สุดท้ายก่อนเสียชีวิต หายตัวไปจากหอผู้ป่วยถูกพบอีกทีเมื่อ เสียชีวิต ใต้เตียงหมายเลข 9 ไม่มีพยานไม่มีกล้องไม่มีบันทึกการเข้าออก แพรวอ่านซ้ำหลายรอบจนรู้สึกว่าอากาศรอบตัวเริ่มอึดอัดลงเธอลูบแขนตัวเองเมื่อรู้สึกเหมือนมีลมเย็นพัดผ่านทั้งที่ไม่มีหน้าต่างเปิดเลย แต่ที่ทำให้เธอใจหล่นวูบคือกระดาษอีกแผ่นที่เหน็บอยู่ท้ายแฟ้มเป็นลายมือหวัดๆเหมือนจดไว้ลวก ฮ่าฮ่า เตียง9ไม่ได้ฆ่าใครแต่บางอย่างใช้มันเป็นช่องทาง อย่าปล่อยให้ใครนอนที่นั่นอีกไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใด มันยังอยู่ที่เดิม 19:22 น.ห้องรวมชั้น 5 แพรวกลับมาที่ตึกโรงพยาบาลเห็นม่านเตียง9ปิดสนิทพยาบาลเวรกำลังเปลี่ยนผลไม้ไหว้บนโต๊ะเล็กๆตรงปลายเตียง วันนี้มีคนไข้ใหม่จะเข้ามาไหมแพรวถามเบา ฮ่าฮ่า เห็นว่าห้องไอซียูเต็มอีกแล้วอาจต้องขอใช้เตียงนี้อีก พยาบาลอีกคนตอบก่อนจะเบือนหน้าออกไปทางหน้าต่างราวกับไม่อยากพูดต่อ แพรวมองเตียงหมายเลข9อย่างชั่งใจแล้วรู้ทันทีว่าเธอไม่มีเวลาเหลืออีกแล้ว คืนนี้เธอจะต้องอยู่เวรเพื่อเฝ้าดูเตียง9ด้วยตาตัวเอง และถ้ามันยังอยู่ที่เดิมจริงเธอจะต้องรู้ให้ได้ว่ามันคือ อะไร คืนวันนั้นแพรวรับเวรดึกอีกครั้งโดยสมัครใจ ในใจเธอเต็มไปด้วยคำถามแต่ไม่มีที่ว่างสำหรับความลังเลอีกต่อไป เธอนำแฟ้มประวัติของก้องเกียรติใส่ไว้ในกระเป๋าสะพายพกไฟฉายและเครื่องอัดเสียงเล็กๆมาไว้ในกระเป๋าเสื้อ ไม่ใช่เพราะอยากพิสูจน์ให้ใครเชื่อแต่เพราะเธออยากแน่ใจว่าสิ่งที่เธอเห็นไม่ใช่ภาพหลอนของคนทำงานหนัก 0:37 น.ห้องผู้ป่วยรวม ผู้ป่วยฉุกเฉินคนใหม่ถูกนำมาด้วยอาการหายใจติดขัดขั้นรุนแรงในซียูยังไม่ว่าง แพรวลังเลแต่ด้วยจำนวนเตียงที่เหลืออยู่เหลือเพียงเตียงหมายเลข9เท่านั้น เธอพยักหน้าอย่างอึดอัดเมื่อหมอออกคำสั่ง ผู้ป่วยถูกวางตัวลงอย่างเร่งด่วนเครื่องช่วยหายใจติดตั้งเรียบร้อย เธอมองดูร่างของชายวัยกลางคนที่นอนนิ่งใต้ผ้าห่มสีขาว เตียงเก้าถูกใช้งานอีกครั้ง เธอตัดสินใจไม่ออกจากห้องนั้นตลอดทั้งคืน แพรวนั่งอยู่ที่ปลายห้องเบื้องหลังม่านสีซีดที่พับอย่างเรียบร้อย 1:21 น.เสียงแอร์หอนเบาๆในความเงียบเสียงนาฬิกากำแพงดังติ๊กต๊อกอย่างสม่ำเสมอ แพรวเริ่มเคลิ้มหลับเล็กน้อยก่อนจะสะดุ้งเฮือกเมื่อได้ยินเสียงขาเก้าอี้ครูดพื้น เธอมองไปทางเตียงหมายเลข9ม่านเตียงเปิดออกเพียงนิด เธอลุกขึ้นช้าๆย่องเข้าไปมือหนึ่งถือไฟฉายอีกมือจับเครื่องอัดเสียง เมื่อเธอค่อยๆเปิดม่านออกเธอเห็น ชายแก่ในชุดผู้ป่วยยืนอยู่ปลายเตียง ใบหน้าซูบซีดซีดขาวจนเหมือนแสงไฟนีออนทะลุผ่าน เขาก้มหน้ามองผู้ป่วยบนเตียง มือนิ่งร่างกายไม่ขยับเหมือนไม่ใช่คน แพรวหยิบเครื่องอัดเสียงมากดบันทึก คุณเป็นใคร เธอกระซิบ ชายแก่ค่อยๆเงยหน้าขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่าแต่ไม่มีดวงตา ช่องว่างสีดำสนิทแทนที่เบ้าตามองตรงมาที่เธอ มันยังไม่พอ เขาพูดเสียงเบาราวลมพัด คนตายไม่ใช่ปัญหา คนรอดต่างหากที่ดึงมันกลับมา แพรวถอยหลังแทบสะดุดขามือสั่นระริก เธอหันกลับจะวิ่งออกจากม่าน แต่เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เสียงเหมือนเด็กหลายคนหัวเราะพร้อมกัน ฮิฮิฮิ เธอหันกลับไปอีกครั้ง เตียงว่างเปล่า ไม่มีชายแก่ไม่มีเสียงอะไรอีก มีเพียงเครื่องช่วยหายใจที่ยังทำงานต่ออย่างเรียบเสมอ แพรวหยิบเครื่องอัดเสียงขึ้นมารีบเปิดฟัง แต่ในนั้นไม่มีเสียงใด ฮ่าฮ่าไม่มีเสียงเธอพูด ไม่มีเสียงผู้ชาย ไม่มีเสียงหัวเราะ มีเพียงเสียงหายใจเบาๆ ที่ไม่ใช่ของเธอ เสียงนั้นดังอยู่ใกล้ไมโครโฟน แล้วจู่ๆก็มีเสียงกระซิบช้าๆ ชัดเจน มีอีกหนึ่งเตียงที่ยังไม่ได้เปิดชั้นล่างสุด เช้าวันรุ่งขึ้น แพรวนำเรื่องทั้งหมดรายงานหัวหน้าพยาบาล เธอยื่นแฟ้มของก้องเกียรติรายละเอียดที่พบและเครื่องอัดเสียง หัวหน้าพยาบาลฟังเงียบๆแล้วพูดเพียงว่า เตียงเก้าจะถูกเลิกใช้ทันที แพรวถอนใจเหมือนยกภูเขาออกจากอก แต่ก่อนเธอจะเดินออกจากห้อง หัวหน้าก็พูดขึ้นเบาๆ โดยไม่หันกลับมา จริงสิแพรวเธอเคยรู้ไหมว่า ก่อนจะมีเตียง9เราเคยมีเตียง0มาก่อน อยู่ที่ชั้นใต้ดินเก่าตึกคนไข้เดิม แพรวหันกลับทันที แต่หัวหน้าไม่ได้พูดอะไรต่อ เพียงนั่งเขียนเอกสารต่ออย่างเงียบ ฮ่าฮ่าคืนนั้นก่อนแพรวกลับบ้าน เธอแวะเดินผ่านบันไดทางลงชั้นใต้ดินเก่าของตึกผู้ป่วย ไฟนีออนกระพริบวาบครั้งหนึ่งก่อนจะดับ ท่ามกลางความเงียบ เธอได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆของเด็ก และเสียงครูดเตียงโลหะดังขึ้นอย่างช้า ฮ่าฮ่า